เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับเฟเดริโก เคียซ่านะครับและเขานั้นสวมเสื้อเบอร์ สิบสี่ ให้กับลิเวอร์พูลด้วยนะครับเรียกได้ว่าเบอร์เก่าของกัปตันเฮนโดเลยไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับเกี่ยวกับค่าตัวของเขาบทสัมภาษณ์แรกนะครับและลงทะเบียนทันหรือเปล่าในการเล่นเกมแดงเดือดนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับก็ล่าสุดนะครับ Official อย่างเป็นทางการแล้วกับการที่ลิเวอร์พูลนั้นเปิดตัวเคียซ่านะครับโดยเคียซ่านั้นนะครับได้สวมเสื้อเบอร์ สิบสี่ ให้กับลิเวอร์พูลอย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละครับซึ่งแน่นอนอันนี้เนี่ยแทบจะแน่อยู่เลยนะเรื่องการย้ายมาของเขานะครับคือมันไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรอยู่แล้วส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บอะไรของเคียซ่านะอย่างที่ผมเคยพูดไปแหละครับว่าเขานั้นเป็นเพียงแค่คนเคยเจ็บหนักนะครับแต่ไม่ได้แบบว่าเป็นคนนะครับที่เจ็บบ่อยย้ำนะเคยเจ็บหนักมาก่อนแต่ไม่ได้เจ็บบ่อยนะครับคือปัจจุบันนี้นะครับก็สามารถลงเล่นได้ปกติอยู่แล้วจึงทำให้การตรวจร่างกายของเขานั้นนะครับก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับสำหรับเคียซ่าโดยเคียซ่านั้นนะครับก็ได้มีบทสัมภาษณ์แรกนะครับที่เขานั้นได้สัมภาษณ์นะครับให้กับการเป็นนักเตะลิเวอร์พูลโดยเคียซ่านั้นก็บอกแล้วครับว่าเขานั้นรู้สึกมีความสุขมากเลยที่ได้เป็นนักเตะของลิเวอร์พูลและเมื่อเขารู้ว่าริชาร์ดฮิลโทรหาเขานะครับเพื่อถามเขาว่าเนี่ยคุณอยากจะย้ายมาลิเวอร์พูลหรือเปล่าและทางด้านโค้ชนะครับอย่างอาร์เนอร์สลอตนั้นนะครับก็โทรมาผมเองด้วยเช่นกันผมได้ยินแบบนั้นผมจึงรีบตอบตกลงในทันทีเพราะผมรู้แหละว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานผมรู้ว่าสโมสรแห่งนี้มีความหมายต่อแฟนๆอย่างไรผมมีความสุขมากเลยนะและแทบรอไม่ไหวเลยที่ผมนั้นจะเริ่มต้นอาชีพใหม่ที่นี่ที่ประเทศอังกฤษและเมื่อผมนั้นขึ้นไปด้านบนคือด้านบนเนี่ยหรือว่าชั้นสองของลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยจะเป็นที่นะครับก็คือวางถ้วยต่างๆที่ลิเวอร์พูลเคยได้ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งเคียซ่าก็บอกแล้วว่าพอผมเห็นถ้วยรางวัลเหล่านี้มากมายแล้วแล้วก็ผมนั้นเนี่ยในใจก็คิดเลยแหละว่าผมอยากได้ถ้วยรางวัลพวกนี้บ้างกับสโมสรแห่งนี้และอนาคตอันใกล้นี้ผมต้องเอามันมาให้ได้เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบเลยนะสำหรับเคียซ่านะครับในการสัมภาษณ์และผมก็หวังว่าพี่แกจะสามารถคว้ามันได้นะเพราะว่าเป็นความสุขของแฟนบอลด้วยหลังจากนั้นเคียซ่าก็บอกแล้วว่าผมก็อยากจะพูดอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ในใจของผมตอนที่ผมนั้นกำลังลงจอดบนเครื่องบินผมเห็นสนามแอนฟิลด์เนี่ยเมื่อเห็นในทันทีทันใดนั้นผมรีบหันไปบอกภรรยาผมเลยว่าเธอเธอเธอช่วยเปิดเพลง You Will Never Walk Alone หน่อยนะครับเพราะว่าผมนั้นได้จินตนาการเลยว่าผมเนี่ยถ้าได้เล่นที่นั่นแล้วและได้ยินเสียงเชียร์จากแฟนบอลร้องเพลงนี้มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจผมเป็นอย่างมากและเมื่อถูกถามแล้วครับว่านะครับรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับกับสิ่งที่คุณจินตนาการอยู่นั้นกำลังจะเป็นจริงแล้วเคียซ่าก็เลยตอบกลับไปผมรู้สึกขนลุกมากเลยนะและรู้สึกซาบซึ้งในตัวของผมมากๆเลยและครอบครัวของผมด้วยเช่นกันและเคียซ่าก็บอกแล้วครับว่าทำไมเขานั้นถึงเลือกสวมใส่เสื้อนะครับเบอร์สิบสี่ของลิเวอร์พูลเขาก็เลยบอกแล้วว่าใช่แล้วมันเป็นเบอร์ที่พิเศษจริงๆนั่นแหละสำหรับผมเพราะมันเป็นหมายเลขที่ผมนั้นได้สวมใส่ตอนอยู่ทีมชาติจึงทำให้ผมนั้นเลือกมันง่ายมากๆเลยล่ะแล้วก็ลิเวอร์พูลนั้นส่งวิดีโอมาให้ผมตอนท้ายวิดีโอซึ่งผมนั้นได้เห็นคลิปตั้งแต่แรกเลยประตูแรกที่ผมนั้นสามารถยิงได้กับฟิออเรนติน่าหรือแม้กระทั่งยูเว่เองเนี่ยผมได้สวมเสื้อหมายเลขสิบสี่ในตอนนั้นผมว่ามันพรหมลิขิตนะผมเลยคิดว่าการเลือกเบอร์สิบสี่นั้นคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผม อันนี้นะครับก็คือเป็นบทสัมภาษณ์แรกนะครับของเคียซ่ากับลิเวอร์พูลนะครับส่วนเรื่องค่าตัวของเคียซ่านั้นได้มีการระบุไว้แหละครับว่าอยู่ที่ สิบสอง ล้านยูโรนะครับแล้วก็บวกโบนัสไปอีก สาม ล้านยูโรซึ่งโบนัสนั้นนะครับก็คือจะเป็นแบบว่าโบนัสที่แบบว่าถ้าลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จะได้โบนัส add-on นั้นไปนะครับก็หวังว่าอยากจะจ่ายเร็วๆเลยนะสำหรับปีนี้นะครับสำหรับเคียซ่าส่วนเคียซ่านั้นนะครับก็จะเป็นการเซ็นสัญญายาว สี่ ปีนะครับส่วนค่าเหนื่อยนั้นยังไม่ได้มีการระบุในปัจจุบันนี้ก็เป็นว่านะครับถือว่า Official อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับเคียซ่าในการย้ายมาลิเวอร์พูลนะครับส่วนการที่เขานั้นจะลงเล่นได้หรือเปล่าในเกมแดงเดือดนั้นถ้าตามหลักแล้วนะครับเคียซ่าสามารถลงเล่นได้เพราะว่าลงทะเบียนทันในวันนี้แต่ถ้าเป็นการลงทะเบียนหรือว่าซื้อมาในวันพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้แล้วนะครับแต่นะครับจะส่งลงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับเพราะว่านักเตะเพิ่งย้ายมานะครับก็ยังต้องปรับตรงปรับตัวอยู่นะครับหรือถ้าลงมาจริงๆก็อาจจะเป็นการลงมานะครับช่วงสิบนาทีสุดท้ายอะไรประมาณแบบนั้นเพื่อให้นักเตะนั้นนะครับเปิดตัวนะครับต่อหน้าแฟนบอลซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับเคียซ่านั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นนะครับผมว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งแล้วกันนะครับที่เรานั้นก็ให้กำลังใจตัวนักเตะเพราะอย่าลืมว่าการมาของเขาในครั้งนี้นะครับค่าตัวก็ไม่ได้แบบว่าเยอะแยะมากมายอะไรนะครับคือเราหวังกับตัวเขาได้แต่นะครับอย่าแบบว่าไปกดดันในตัวของเขาในท้ายที่สุดแล้วก็ถือว่าเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลคนหนึ่งที่เรานั้นนะครับตั้งใจแล้วกันนะครับว่าเขานั้นนะครับจะเหมือนกับว่าจะเกิดใหม่นะครับในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลเพราะว่าหลังจากที่เขานั้นบาดเจ็บหนักมานะครับฟอร์มของเขาก็ drop ลงไปใช่ไหมแต่มันก็เริ่มดีขึ้นคือจริงๆปีที่แล้วที่เขาได้ลงเล่นเนี่ยตลอดซีซั่นผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะมันก็คือ feel แบบว่านะครับเคียซ่านั้นได้ลงเล่นนะครับได้มีแมตช์เล่นแล้วหลังจากที่บาดเจ็บหนักนะครับมันก็สไตล์คล้ายๆกับไบสติดนั่นแหละที่ต้องการเกมเล่นจริงๆเหมือนปีนี้เป็นปีที่แท้จริงของเคียซ่าแล้วที่เขานั้นจะเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถได้ตัวนะครับเฟเดริโกเคียซ่ามาลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและคาดหวังอะไรในตัวของเขานะครับคิดว่าเขานั้นจะเล่นตำแหน่งปีกขวาหรือได้เล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าไปเลยล่ะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเบอร์สิบสี่เบอร์ตำนานของลิเวอร์พูลได้นะเพราะว่าเป็นเบอร์นะครับของเฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมและก่อนหน้านี้ก็เป็นชาบีอลอนโซนะครับเรียกได้ว่าโงเห้งต่างๆอะไรต่างๆนะครับหวังว่าจะประสบความสำเร็จนะครับเช่นเดียวกับผู้ที่เคยคว้าเบอร์สิบสี่นะครับให้กับลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ